กรรมเริ่มตามสนองมินอ่องลาย ตัดท่อน้ำเลี้ยงกองทัพก่อรัฐประหาร สหภาพยุโรปหรือ อี ยู ขยายเวลาคว่ำบาตรมินอ่องลาย ต่ออีกอย่างน้อยหนึ่งปี สหภาพยุโรปขยายมาตรการคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ระดับสูงในพม่า ที่รวมถึงพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย ผู้นำรัฐบาลทหารและคนอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ต่อออกไปอีกหนึ่งปี สำนักงานใหญ่สหภาพยุโรประบุในคำแถลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนว่า มาตรการคว่ำบาตรที่รวมถึงการอายัดทรัพย์ การห้ามเดินทาง การห้ามค้าขายอาวุธ และข้อจำกัดเกี่ยวกับการส่งออกอุปกรณ์ ที่สามารถถูกนำไปใช้ในการปราบปรามของทหารและตำรวจ จะยังคงมีผลไป จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอย่างน้อย มาตรการคว่ำบาตรมีเป้าหมายที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกองทัพพม่า และตำรวจรักษาชายแดน รวมถึงสมาชิกพลเรือนของสภาบริหารแห่งรัฐ หรือ เอส เอ ซี และประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งสหภาพยุโรป จะยังคงยืนอยู่กับชาวพม่า และจะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อไป คำแถลงระบุและเสริมว่าในปีนี้สหภาพยุโรปได้ให้ความช่วยเหลือแก่พม่าไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบจุดห้า ล้านยูโร นับตั้งแต่เกิดการรัฐประหารมีประชาชนถูกสังหารโดยกองกำลังความมั่นคงมากกว่า เจ็ดร้อย คน ตามการระบุของสมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมือง แต่รัฐบาลทหารให้ยอดผู้เสียชีวิตต่ำกว่ามาก นอกจากนี้ยังปฏิเสธการใช้กำลังอย่างไม่เหมาะสมในการปราบปรามสิ่งที่พวกเขาระบุว่าเป็นการก่อจลาจล โดยก่อนหน้านี้สหรัฐกำหนดมาตรการคว่ำบาตรครั้งใหม่กับรัฐวิสาหกิจของพม่าอีกสองแห่ง โดยในการลงโทษล่าสุดที่เกิดขึ้นกับพม่าหลังการรัฐประหารและสหรัฐยังระบุว่า จะดำเนินการเพิ่มเติมอีกในอนาคต กระทรวงการคลังสหรัฐระบุในคำแถลงว่า กระทรวงได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตรกับรัฐวิสาหกิจไม้ซุงพม่า และรัฐวิสาหกิจไข่มุกพม่า โดยเสริมว่าอุตสาหกรรมไข่มุกและไม้ซุง เป็นทรัพยากรทางเศรษฐกิจของกองทัพพม่า ประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แห่งนี้ อยู่ในภาวะวิกฤตนับตั้งแต่การรัฐประหารในเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อทหารเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของนางอองซานซูจี ที่มีการชุมนุมประท้วง และการปราบปรามโดยรัฐบาลทหารเกิดขึ้นเกือบทุกวัน ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วหลายร้อยคน แอนโทนี บลินเคน รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้กล่าวว่า วอชิงตันจะยังคงมุ่งเป้าไปที่ช่องทางเงินทุนของรัฐบาลทหาร เราจะยังคงให้การสนับสนุนประชาชนพม่าในความพยายามของพวกเขาที่ปฏิเสธ การรัฐประหารในครั้งนี้ และเรียกร้องให้รัฐบาลทหารยุติความรุนแรง ปล่อยตัวผู้ที่ถูกควบคุมตัวอย่างไม่เป็นธรรม และฟื้นฟูเส้นทางสู่ประชาธิปไตยของพม่า บลินเคนกล่าวในคำแถลงอีกฉบับหนึ่ง สมาคมช่วยเหลือนักโทษการเมือง เอ เอ พี พี ระบุว่ามีประชาชน เจ็ดร้อยสามสิบแปด คนถูกสังหารด้วยกองกำลังความมั่นคงของพม่า นับตั้งแต่การรัฐประหารและมี สามพันสามร้อย คนถูกคุมขัง นอกจากนี้ยังมีอีก ยี่สิบ คนที่ถูกตัดสินโทษประหารชีวิต การดำเนินการที่เกิดขึ้นจะอายัดทรัพย์สินใดๆก็ตามของบริษัทเหล่านั้นในสหรัฐ และห้ามชาวอเมริกันติดต่อกับบริษัทที่กระทรวงการคลังระบุว่ามีหน้าที่รับผิดชอบในการส่งออกไม้และไข่มุกจากพม่า องค์กรตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมระบุในเดือนนี้ว่า รัฐบาลทหารมีผลกำไรจากการส่งออกไม้สักผ่าน เอ็ม ที อี ซึ่งไม้สักดังกล่าวบางครั้งส่งออกไปยังสหรัฐและยุโรป และถูกใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์หรูและเป็นชั้นดาดฟ้าเรือของเรือยอชต์ระดับไฮเอนด์ มาตรการคว่ำบาตรที่กำหนดขึ้นกับ เอ็ม ที อี ในพม่าเป็นความเคลื่อนไหวสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อรัฐบาลทหารที่ได้ผลกำไรโดยตรงจากผืนป่าที่มีค่าและกำลังลดน้อยลง เฟดโดเฮอร์ตี้ หัวหน้ากลุ่มรณรงค์ด้านป่าไม้ขององค์กรตรวจสอบด้านสิ่งแวดล้อมระบุ โดเฮอร์ตี้เสริมว่าความเคลื่อนไหวดังกล่าวที่หมายความว่าจะไม่มีไม้ซุงและผลิตภัณฑ์ไม้จากพม่าสามารถส่งออกไปยังสหรัฐได้นั้นจะยังส่งผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตด้วย ด้านกลุ่มสิทธิมนุษยชนสองแห่งระบุว่าบริษัททาซากิ ที่เป็นกิจการเครื่องประดับของญี่ปุ่น ควรยุติการทำธุรกิจทั้งหมดกับ เอ็ม พี อี โดยกล่าวหาว่าบริษัทไข่มุกสนับสนุนรัฐบาลทหารจากการที่ยังดำเนินธุรกิจกับรัฐวิสาหกิจดังกล่าว ทั้งนี้บริษัททาสกิไม่ได้ตอบสนองต่อคำร้องขอความคิดเห็นผ่านทางอีเมลของรอยเตอร์ งานนี้แค้นหนัก เมียนมาส่งบินรบปะทะกะเหรี่ยงจนถึงหัวรุ่ง ชาวพม่าอพยพหนีเข้าไทยแล้วกว่า สองพัน คน สถานการณ์ชายแดนพม่ายังไม่สงบล่าสุดกองทัพเมียนมาส่งเครื่องบินรบโจมตีปะทะกองกำลังกะเหรี่ยงหนักจนถึงตีสองเศษขณะที่ชาวบ้านอพยพหนีภัยเข้าไทยแล้วกว่า สองพัน คน เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หกสี่ ศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมา ด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้แถลงถึงสถานการณ์สู้รบในพื้นที่ชายแดนฝั่งเมียนมา ว่ายังคงเกิดการปะทะกันระหว่างทหารเมียนมา กองกำลังชนกลุ่มน้อยต่อเนื่อง ล่าสุดเมื่อเวลา สองนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมา ทหารเมียนมาได้ใช้เครื่องบินรบไม่ทราบแบบหนึ่งลำ ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศบริเวณรอบฐาน ด๊ากวิน ตรงข้ามบ้านท่าตาฝั่ง อำเภอแม่สะเรียง มีการทิ้งระเบิดสองลูกทางด้านทิศตะวันตก ห่างจากฐานประมาณ ห้าร้อย เมตร จากนั้นได้มีการใช้อาวุธตอบโต้กันอย่างหนาแน่น แต่ไม่มีรายงานการสูญเสียที่แน่ชัด ขณะที่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมามีรายงานว่าเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาเศษได้ยินเสียงอากาศยานไม่ทราบแบบบริเวณเหนือฐานทหารเมียนมา จากนั้นก็โจมตีทางอากาศโดยรอบฐานด๊ากวินเช่นเดียวกัน กระทั่งเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา มีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและเสียงปืนเล็กจากทั้งสองฝ่ายเพิ่มมากขึ้น คาดว่าน่าจะเป็นการยิงตอบโต้กันทั้งสองฝ่าย ศูนย์สั่งการชายแดนยืนยันว่าในห้วงที่ผ่านมา อากาศยานของเมียนมาไม่ได้บินรุกล้ำน่านฟ้าเข้ามาในฝั่งไทย รวมทั้งการโจมตีทางอากาศของเมียนมาต่อเป้าหมายกองกำลังชนกลุ่มน้อย เชื้อสายกะเหรี่ยงในฝั่งเมียนมา ยังไม่ส่งผลกระทบต่อฝั่งไทย และยังไม่ถือว่าเป็นการละเมิดหรือลุกล้ำอธิปไตยของไทย รวมทั้งกองกำลังนเรศวรโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก ยังคงสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี หกสี่ เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นมา มีชาวเมียนมาที่เดินทางข้ามมายังฝั่งไทย จากเหตุความไม่สงบในเมียนมา พักในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว สี่ แห่ง รวมทั้งสิ้น สองพันสองร้อยหกสิบเจ็ด คน ซึ่งทางทหารได้จัดให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว บริเวณห้วยอีนวล ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง และพื้นที่ใกล้เคียงดังนี้ พื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวบริเวณห้วยอีนวล ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง สองร้อยหกสิบเก้า คน พื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวบริเวณห้วยโกเฮ ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จำนวน เจ็ดสิบสอง คน พื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวตรงข้ามห้วยอูมปะ ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน และพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราว ตรงข้ามห้วยออเลาะ ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน กรณีราษฎรไทยที่ได้รับผลกระทบจากการสู้รบในประเทศเมียนมา ได้จัดให้อยู่ในพื้นที่ รวมพลเรือนขั้นต้นประกอบด้วย ชาวบ้านแม่สามแลบ ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย ได้อพยพไปยังโรงเรียนบ้านห้วยกองกาด ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ คน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา ณ ปัจจุบันบางส่วน ได้ไปพักอาศัยอยู่บ้านญาติ ขณะนี้คงเหลือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ส่วนชาวบ้านท่าตาฝั่ง ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่สะเรียง จำนวน เจ็ดสิบ คน ได้อพยพไปยังพื้นที่ที่พักริมห้วยกองค่า ตำบลท่าตาฝั่ง อำเภอแม่สะเรียง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา ณ ปัจจุบันยังคงอยู่ในพื้นที่ทั้ง เจ็ดสิบ คน